ครับ สวัสดีครับ พบกับผมทองสุข นกเขาใหญ่เมืองแพร่ เก่าแล้วครับ มาต่อนก มาละ ได้แต้มละ ได้โตละล่ะ มา ได้ตัวหนึ่งแล้วครับ ได้มาแต่พู้น กะ เขาเจ้าหว่านข้าว กะสิฟ้าวใส่ คือเขาเจ้ามาจุดประทัดไล่นก นกเต็มอยู่ ผมมาจอดรถ แล้วมันมาขันอยู่นี่ครับ อยู่เทิงหัวนี่ ผมก็สิไปใส่พุ้นล่ะครับ ทางพุ้นสิไกลโพด สิใส่พุ้นละ โพนพุ้นละ กลางท่งพุ้นละ เอ้า มาลุ้นกันครับ หมายนี่ ประมาณเฮ็ดแต้มได้อีกบ่ ครับ ลุ้นไปนำกันครับ เอา ลุ้นเบิ่ง ลุ้นเบิ่ง ไป ลองเบิ่ง เป็นจั่งใด โอ้ย บ่มีลีลาหยัง ถืกแล้วครับ มา นี่ละคันใส่ถืกหม่อง ใส่ถืกหม่องเพิ่น มันในละแวกนี้มันก็บ่มีต้นไม้นะครับ มันสิไปไส มาก็มาเข้าหม่องโลด เข้าโพน เข้ามาก็บ่ทันได้มีปาก บ่ทันมีเสียง ตัวน้อยๆ หันๆ นั่นล่ะครับ ตัวที่จอดรถแล้วมันขันอยู่ ขันอยู่ต้นนั่นล่ะ แล้วก็มาใส่ ตอนผมมาใส่เพิ่นก็ไป บินไปพุ้น ไปอยู่เสาไฟ นกต่อผมขันขึ้น ขันโยนขึ้น ใช้เวลาบ่พอ 10 นาทีครับ เต็มที่ก็สิหั่นละ กะมาฮอดก็มาจับ บ่ได้ใส่สูงเด้อครับ เพราะมันอยู่นะ นี่ ใส่ทำนี่ล่ะ <laughs> เอาตัวมันตัว อย่าผากหลาย ถืกแล้วก็ได้ <laughs> บ่สำคัญดอกครับ ใส่ต่ำใส่สูง นก ถ้าบ่อนจังสีมันก็ใส่สูง บ่มีหม่องสิสูงดอก โอ้ตาย <laughs> พะเนียดผมบ่ได้ล็อก <laughs> เพราะว่าผมจับอันนี้ขึ้นโลด เอ้า โอ้ย นกจังได้มา เอ้า โทรศัพท์ผมมัน ความจำมันเต็มครับ บางหัน ตั้งใหม่ ลบภาพลบหยังออก <laughs> เอา ไปเบิ่งอยู่รถพุ้นบาน มัน มาก็บ่มีลีลาหยังครับ นี่แหละ ต้นไทร น้อยๆก็กระถินหน่อย อันถือละภาคจังได้มันก็คือดอกครับ <laughs> ว่าจังได้ก็เพราะว่าดอกครับมันถือ <laughs> คันบ่ถือเอาลงไป กะ คันใส่ถือหมองเพิ่นครับ คันใส่ถือ หมองถือต้นเพิ่นหวงนั่นนะครับ มามันก็บ่โดน ดอก เบิ่งทำเล เบิ่งหยัง กะ เฮ็ดคลิปบางเทื่อผมกะ ใส่นก กะใส่คือ คนใส่บ่เป็นบ่หยังไปนี่ล่ะ บางเทื่อ มันก็หลากหลายนะครับ ผมก็เฮ็ดคลิปเฮ็ด ไปเพื่อความบันเทิงนะครับ บางเทื่อก็บ่ได้เน้นเอาตนเอาโตมันดอก เน้นเอาคลิป ให้มันถืก บ่เอาไปหยังโตมันคือมาต่อพันสิว่า กะต่อเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังนี่แหละครับ ได้ กะเก็บไปบางโตผมก็เอาไปปล่อย บางโตก็เอาไป อาจารย์ หลายๆท่านเพิ่นก็ชื่นชมชื่นชอบเพิ่นก็ทักมาขอแบ่งขอ ไปเลี้ยงไปหยัง กะ แบ่งปันกันคือเอาล่ะครับ ตัวได้เป็นตะเก็บกะเก็บ กะ วิธีการต่อนก มัน กะผู้มักผู้บ่มักแล้วล่ะครับ การต่อนก ผู้เพิ่นบ่มักเพิ่นกะ ไหวตัวใหญ่แท้ ผู้เพิ่นบ่มักเพิ่นก็บ่มักละ ก็บ่ให้ดราม่ากันบ่ได้ว่ากันครับ มักบ่คือกัน มัน ผู้ต่อนกกับผู้ ใส่ชีวิต แต่ละคนบ่คือกันนะครับ เอานี่ มีพิเศษอยู่ครับ มีหมกสับอยู่ นั่น ปกติที่เกิดอยู่ทางในครับอันนี้เกิดอยู่ทางบนครับ ก็จะเอิ้นหมกสับตัวแนวนี้ หมกหยัง ก็ว่าไป เพิ่นพาว่า ด่างอยู่เงาปีกตัวนี้ขังนะครับเสียงหน่อย ของแปลกของมงคล ผูคักปัญญังละ มังตั้งมังตั้ง มาจอดรถเพิ่นกะคู่อยู่นี่ครับ เอาหมานแล้วครับ เป็นแต้มที่2ของเจ้าข้าหมานเสาร์มื้อนี้เสาร์วันที่10นะครับแต่ว่าคลิปนี้อาจสิไปลงไลฟ์ หลังจากนี้ไปจักสิเป็นมื้อใด เพราะว่าคลิปแรกก็สิเป็นคลิป ที่ได้อยู่ โซนทาง โซนไม้แรกนะครับ นี่ก็ออกมาโซนบ้านดอนแท่นนะครับ โซนดอนแท่น โซนเขตตำบลดอนมูลนะครับ โซนทางนี้ เอา บ่มีปอกขากะจื่อได้อยู่ดอกครับ เพราะว่ามีขาวมีด่างมีแต้มอยู่ มีมงคลอยู่ หมกทรัพย์อยู่ เพิ่นว่า <laughs> เอา ใส่ถุงครับ แต้มที่สอง เอา กะสิไป นี่สิบ่ทันไป บ่ไปครับ สิกลับ สิอวยครับ กะขอบคุณ ขอบคุณพ่อแม่อ้ายน้องเก่าแล้วครับ ที่ให้เกียรติเข้ามาชมช่องทองสุขนกเขาใหญ่เมืองแพร่มาโดยตลอดครับ สำหรับคลิปนี้กะขอบคุณ ขอบคุณพ่อแม่อ้ายน้องคือเก่าแล้วครับ ที่ให้เกียรติเข้ามาชมช่องทองสุขนกเขาใหญ่เมืองแพร่มาโดยตลอดนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เก็บเข้าบ้านครับ เฮ็ดงาน บ่ไปหลาย